นะวันนี้เนี่ย stable coin อย่าง Tether นะมีชื่อเสียงดังเรื่องของ ยู เอส ดี ที ทุกคนรู้จักกันอยู่แล้วนะครับ ล่าสุดมีการออกเหรียญใหม่นะออกแล้วนะ เป็นเหรียญทอง back ด้วยทองคำนั่นเองนะหนึ่งเหรียญเนี่ยจะมีค่าเท่ากับทองคำหนึ่งออนนะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็สมมติราคาตอนนี้ออนละ สองพันสามร้อย อะไรเมื่อกี้ดอลลาร์นะงั้นหนึ่งเหรียญก็จะเท่ากับหนึ่งออนนะก็ประมาณนั่นแหละ สองพัน กว่าๆเนี่ยมีการเขียนราคาไว้อย่างชัดเจนนะครับ เป็นนิมิตหมายใหม่นะ เอาทองมา back นะฮะ เป็น เอ็กซ์ เอ ยู ที นะก็จะเป็นรหัสของเขานะ คุณก็สามารถไปซื้อได้ มีหลายคนถามว่าข่าวนี้ผมมองยังไงนะ ก็หลักๆก็คือเขาจะเอาทองไปเก็บที่สวิสแล้วก็มี regulate อย่างชัดเจนว่าหนึ่งเหรียญที่คุณซื้อเนี่ยมีการกักทองเอาไว้หนึ่งออนจริงๆนะแล้วคุณก็เอาไอ้เหรียญเนี่ยมาซอยย่อยเป็นศูนย์จุดอะไรก็ว่าไปเอามาเทรดกัน เขาบอกว่ามี audit อะไรเรียบร้อยเลยนะ ส่วนตัวผมก็รู้เรารู้ๆอยู่แล้วนะ เรื่องของ Tether เนี่ยไอ้ auditor ที่ว่าเนี่ยมันก็เป็น auditor แบบ auditor ของเขาเองนะไม่ใช่ auditor ระดับ top อะไรมากมายนะฮะจริงๆก็ยังมีเดาเรื่องของการทำ audit ของ Tether อยู่แล้วนะครับแต่ว่าเราเห็นเรื่องของความสามารถในการอยู่รอดเขาเรียกอยู่เป็นแล้วก็เอาตัวรอดมาโดยตลอดของ Tether นะครับไม่ว่าใครจะมาถอนอะไรยังไง Tether แกก็อยู่ได้มาโดยตลอดนะมันไม่มีหลุดหลุด peg หลุดเพิกเนี่ยก็ไม่ได้เกิดขึ้นกับ Tether นะหลุดนิดเดียวก็กลับมาแล้วนะเพราะฉะนั้นเนี่ยค่อนข้างบริหารจัดการได้ดีนะแต่ว่าเรื่องของความโปร่งใสอาจจะต้องไปรอดูอีกทีหนึ่งฉะนั้นคำถามสำหรับผมเลยนะผมอ่านข่าวนี้เสร็จผมก็นั่งคิดลูกค้าเนี่ยที่อยากจะได้อีเหรียญที่ back ด้วยทองเนี่ยมันคือกลุ่มไหนถ้าผมอยากได้ทองผมจะต้องไปซื้อเหรียญนี้ไหมคำตอบคือทำไมกูต้องไปซื้อเหรียญนี้ด้วย ทุกวันนี้เข้าทองมันก็ไม่ได้ลำบากอะไรมากมายการเข้าถึงทองคำนะจะบอกว่ามันเป็นทองคำที่เป็นดิจิตอลโอนไปโอนมาได้โอ้ถ้าอย่างนั้นเนี่ยคุณก็ต้องเชื่อมั่นใน Tether มากๆเลยนะว่า back ทองเป๊ะๆมากๆเลยนะถ้าวันหนึ่งมันไปเคลมทองมาแล้วพอมันเป็น physical อะเวลาคุณไปเคลมทองเนี่ยแล้วทองอยู่สวิสอะสมมติบอกเนี่ยผมต้องการทองผมคืนละ Tether เอาทองมาเขาก็ให้คุณอะเขาให้ที่สวิสคุณต้องทำไงคุณก็บินไปที่สวิสไปเอาทองกลับมาแล้วยังไงต่อ บินเอากลับมาก็ไม่ได้ขนทองข้ามประเทศก็ไม่ได้อีกนะฮะผมก็เลยไม่ค่อยเข้าใจหรือมันเป็นแค่การตลาดทำให้มันดูดูโอเคเพื่อนๆช่วยกันคิดหน่อยว่าการออกเอเหรียญแบบนี้มาเนี่ยกลุ่ม target เขาคือใครอะแล้วเอาไปเทรดเหรอแล้ว ยู เอส ดี ที มันเทรดไม่ได้ <laughs> ทำไมต้องเอานี้เป็นคู่เทรดด้วยนะเออหรือว่าตัวนี้มันคือแทนทองคำแต่อย่างว่าทองคำอยู่ที่สวิสนะเอาไปไป back กันอยู่ที่สวิสเพราะฉะนั้นเราก็ไม่รู้นะยกเว้นคนสวิสอะก็อาจจะเคลมตรงนั้นคืนได้นะแต่ว่าแล้วประเทศอื่นล่ะทำยังไง